นะครับก็คือถ้าเกิดเราดูภาพเซตเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันลงมาช่วงต้นสัปดาห์ก็จริงแต่ปลายสัปดาห์มัน rebound แต่ตัวเนี้ยนะครับ OR เนี่ยที่ผมหยิบมาให้ดูเนี่ยเราจะเห็นว่า ต้นสัปดาห์คือลงมานะครับปลายสัปดาห์ก็ยังลงมาอยู่นะครับจะเห็นว่าราคาเนี่ยอยู่ในโซนที่ต่ำมากนะครับอยู่ในโซนที่ต่ำมากแต่ตอนนี้นะครับพวกเวลามันอยู่ต่ำมากๆเนี่ยแน่นอนว่า RSI มันจะอยู่ในเขตที่มันแบบ oversold แบบเยอะเลยนะครับแต่การที่มัน oversold ในรอบเนี่ยมันก็มีโอกาสจะลุ้นลักษณะของ bullish divergence ขึ้นมานะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นว่า RSI เนี่ยเริ่มมีการกระดิกขึ้นมาบ้างละจากตัวของ candlestick เนี่ยที่เริ่มกลับตัวหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่า6นี้ก็คือ ปิดแดงมาหลายแท่งต่อเนื่องเลยนะครับเราก็เลยคิดว่า OR เนี่ยอยู่ในโซนต่ำพอที่จะเล่นรอบ rebound ได้ละนะครับแนวรับคือแถวนี้เลยนะ14 บาท stop loss ถ้าต่ำกว่า 13.5 นะครับเป้าหมายคือ 14.7 แล้วก็ 15 บาทครับ
ครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรก OR นะครับ